เกมเริ่มแล้วครับหนองบัวก็เคบอลเริ่มเกมก่อนครับอยู่จากซ้ายไปขวา เป็นจังหวะราชบุรีมาแล้วครับอาวินฟอร์เตสแต่งหนีได้หนึ่งครับแล้วดูจังหวะ sprint หนีเนี่ยครับนิดเดียวครับ speed ต้นดีกว่าแล้วก็เปิดมาเป็นแดเลที่ tap in เข้าไปง่ายๆครับ 1-0 ครับราชบุรีขึ้นนำนาทีที่16 4 นัด 3 ประตูครับ ฟอร์มแรงจริงๆครับแดเล จ่ายลอดขา ฟิลิปเป้มาเลยครับช็อตนี้ เนี่ยแต่งหนีเดียวครับหายเลยครับ เข้าพรวดไปหน่อยครับตรงนี้ของทางสถาพร แล้วก็ไม่มีใครยืนประกบเลยครับพื้นที่ตรงนั้นเป็นของอนิสงส์เจริญธรรมครับแต่ว่าเจ้าตัวก็หุบไปช่วยทางฟิลิปเป้ครับที่เสาแรก ทำให้พื้นที่นั้นก็เปิดเลยครับไม่มีใครประกบ นับหนึ่งไปก่อนครับราชบุรี ฟอร์มโหดจริงๆครับเลอสันได้เปิดเข้ามา แล้วโขกตรงนี้บอลมันเช็ดคานออกหลังไปครับ เจาะโขกของทางฮอเก้ฟิลิปเป้ครับ แนวรับ เจ้าของความสูง190เซนติเมตรเลยครับ นี่ครับเช็ดแล้วมันโดนเหลี่ยมนอกครับ จังหวะ 2-0 ต่อครับจักรพันธ์ถวายผ่านมาแล้วก็ได้เอียงแปรเข้าไปเลยครับ อาวินฟอร์เตส 2-0 ครับราชบุรี นำทางหนองบัวไป นาทีที่ 45 ครับ เอียงแล้วก็เลือกเสาไกลเลยครับตามสุดทุกอย่างครับแบบนี้ กิติคุณก็พยายามออกจะมาปิดมุมแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ทันครับ จังหวะจ่ายมาช่องมันเยอะเหลือเกินครับมีเวลาให้ได้เลือกหมดเลยครับ จะซ้ายก็ได้จะขวาก็ได้ครับช็อตนี้ ฟอร์มแรงจริงๆครับราชมังกร cut back กลับมาแล้วได้ยิงตรงนี้ครับ เหลี่ยมเท้าซ้ายของทางอาวินฟอร์เตส มันบดไปหน่อยแล้วครับเหลี่ยมมุมมันมีให้ยิงน้อยครับ เนี่ยครับไปฉกมาได้ครับ แดเล จ่ายตัดกลับมาเนี่ยบอลไปฉลับฟิลิปเป้หน่อยๆด้วยครับ ก็เริ่มมาจากเขาเลยครับ ช็อตนี้ไปแยกมาครับ ขยันมากๆครับเกมวันนี้ ยังคง 2-0 อยู่นะครับ ทางราชบุรี โอกาสยิงก็รวมๆเกมนี้น้อยกว่านะครับ จังหวะยิงครับฮาเดลี่ฟรีคิกตรงนี้บอลตรงกรอบครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ผ่านมือกำพล น้ำหนักมันอาจจะยังไม่ได้เลยครับ เพราะว่าจังหวะยิงก็ค่อนข้างไกล เตะมุมเข้ามาแล้วจักรพันธ์เปิดมายังเจอสาพรที่ดักสกัดบนเส้นไว้เลยครับ ผู้ฉิวเฉียดเลยครับจังหวะที่ช่วยทีมเอาไว้ในช็อตนี้อีกทีนึงครับตั้งป้อมตักมาครับเสาไกลแล้วก็โดดฟาดเลย วินฟอร์เตสแต่ว่าบอลมันก็หลุดกรอบออกไป โอกาสยิงเยอะมากๆเลยฟอร์เตสเกมวันนี้เนี่ย ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับยันครึ่งหลังกระโดด โอ้จะแทบจะ sunback แล้วครับ ตัดมาตรงนี้ต่อครับไทลี่ครับโยกมาแล้วก็หาเหลี่ยมจนเจอครับยิงมากะ หวดเสาแรกให้หายเลยแต่ว่ามันยัง ยิงไม่มุมพอครับ หักข้อเท้ายังน้อยไปหน่อยครับ ยังไม่ติด เท้าของทาง กำพลเลยครับ แต่มุมบ้างครับเปิดมากำพล ชกออกมาก่อนนะแล้วก็จบเกมครับ เป็นราชบุรีทำได้บุกมาชนะหนองบัว 2-0 ก็เก็บ 12 แต้มเต็มเลยครับรั้งจ่าฝูงชั่วคราวหนองบัวก็ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายนะครับยัง